สาวอุดรไปออกร่างกายมากค่ะ ได้ผักป่ามานั่ง ไปย่างสองชั่วโมง เฮ้ย ได้ผักป่ามานั่งบ่รู้ว่ามีอย่างแน่ นี่ค่ะ อันนี้ ได้ผักอันนี้มาผักอันนี้ พี่ตาลกินแล้ว นี่ค่ะผักเอ็นยืดด้วยสันเอามากินกับหมกหน่อไม้ค่ะ เสร็จ อันนี้ไม่รู้ว่ายอดอีหยังนะนี่ แต่ว่าเขาจะมากินได้หนูจะลองเอามาลวกเบิ่ง มื้อนี้เฮาสิหมกหน่อไม้เด้อค่ะสาวอุดรได้ไปเนาะหาหน่อไม้มา เฮาสิหมกหน่อไม้แบบหน่อไม้สดๆได้เลยนี่หนูสิเอามาเคี่ยนแบบเนี้ย มันสิได้เป็นเส้นยาวๆค่ะเราจะเอาไปต้ม นี่ค่ะ เป็นหน่อไม้ที่เอ่อซอยเรียบร้อยแล้วค่ะจะคล้ายตอนบักฮุงค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเฮาสิเป็นขั้นตอนที่เอาเนื้อหมูค่ะ จริงๆแล้วเขาต้องใส่หมูสามชั้นแต่ว่าสาวอุดรอ่ะบ่มีหมูสามชั้นก็เลยไปซื้อหมูมาค่ะ เอาตรงช่วงที่เขามีเขาไขมันหลายที่สุดแล้วกันเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะเห็นบอกเขาเนี่ยเป็นหนังนี้เลยหนังหมูค่ะสาวอุดรสิเอาเอาเนื้อเครื่องนึงเอาเอามันเครื่องนึงแล้วก็ไปผสมผสานกันที่จริงๆแล้วอ่าหนูบ่ค่อยมักกินไขมันหลายปานใดค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นหมูที่สาวอุดรซอยมาได้ค่ะ จะมีแบบข้างวาแบบติดมันค่ะ เนื้อติดมันเล็กน้อยค่ะ และนี่ค่ะทั้งเป็นไขมันค่ะ แล้วเขาก็จะเอาไปผสมกันกับเครื่องค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวเบื่อที่สาวอุดรตำเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปหนูสิเอาหอมแดงนี่เสร็จแล้วพริกค่ะ แล้วก็สิไปตำผสมให้เขาละเอียดค่ะ ได้ออกมาแล้วค่ะ นี่คือข้าวเบื่อแล้วก็หอมแดงพริกค่ะ ที่ตำผสมกันค่ะ เครื่องอ่าผสมเนี่ยเขาจะเอาไปผสมในหม้อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คน อันนี้สาวอุดรบ่มีใบเอ่อบ่มีใบ ผักอีตูค่ะที่ใส่ใบนี้แทนเขาเอิ้นว่าใบยี่หร่าใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราจะคนให้มันเข้ากันที่เตาค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเขาจะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาสิเอามาหมกหม้อค่ะเขาสิคนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนว่าอ่า อาหารที่เขาปรุงมาเนี่ยมันสิสุกค่ะน้ำมันสิแห้งเนาะ ที่สำคัญนะคะอ่าอย่าลืม อย่าลืมคนคนเรื่อยๆนะคะ จนว่าแบบเขาสิสุก อันเนี้ยก็จะสุกแล้วแต่รออีกจักบึดค่ะน้ำมันจะเริ่มข้นค่ะ เพราะว่าเขาเบื่อเขาสิไปติดหม้อเขาต้องคนเรื่อยๆค่ะ เปิดไฟอ่อนๆบ่ต้องเปิดไฟแห้งค่ะ นี่ก็สิเป็นตาแซ่บแล้วดิ
เจอกันแล้วค่ะสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้ พากินข้าวชมบรรยากาศข้างนอกค่ะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งล่ะ ตะเว็นยังค้างฟ้าอยู่ ตะเว็นหนูอยู่ไสฮึพูนเทิงพู้นล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งค่ะ ไปออกร่างกายมาสองชั่วโมงครึ่งย่าง เมื่อยคัก มื้อวานก็ไปค่ะ มื้อนี้ได้หมกหน่อไม้ค่ะ เบิ่งผัก ผักถาดเก่าหั้นล่ะ ทันได้หมดจักเทื่ออยู่ อันนี้เพิ่งเอามาใส่แยก อันแยกถุงไว้ค่ะ มีบักแข้ง นี่หมกหน่อไม้ค่ะ เบิ่ง หมกหน่อไม้ ผักอันนี้เก็บมาข้างทาง อีกผักอันหนึ่งเดี๋ยว รอ confirm ก่อน รอ confirm คนอัน คนที่กินไปแล้วก่อน ยังบ่ทันได้กล้ากินปานใดค่ะ มากินกันเลยค่ะ โอ้ย หิวข้าว กินข้าวเหนียวนึ่งร้อนร้อน อันเนี้ยพี่ตาบอกว่า confirm อะกินได้แซ่บ กินแล้วสิปากเบี้ยวไปทางงอนสิบ่คืน <laughs> ก็สิแย่อยู่อะติอ่ะ โอ้ยหิว หมกเอง อืมครับ นี่มึงดู บ่แซ่บ เออ บ่แซ่บ มันเป็นจั่งใดบุ มันหยาบ บ่แซ่บคือผักอันนี้ หมู อืม หน่อไม้นี่เก็บมาสดสด ก็ซื้อเบิ่งหนังข้างใน มื้อนี้อันบรรยากาศดีค่ะ หนูเลยมากินข้าวข้างนอก ครับ น้อยน้อยไง นี่ค่ะหนูมักบักแข้งโอ้ย หิว อืมตอนหมู เด็กน้อยเขาเจ้าเล่นบาสได้ยินบ่คะ แซ่บ อีหลี ย่างเบิดแฮงไอ้แหล่เลยค่ะ ต้องขอบคุณโควิดด้วยเนี่ย เฮ็ดให้เราได้มีเวลา อืม จับ สองทุ่มก็ยังบ่มืด ข้าวหอมๆแซ่บขนาด อืมครับ นั่นน่าจะกินค่ะ เดี๋ยวนี้หน่อไม้อ่ะหนูไปออกกำลังกายมา เห็นหลายอัน หลายหน่ออยู่ แต่มันมันยาวซ้ำเพียแต่ถ้าตัดออกไปปลายมันก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ของหนูพ่อมีกินอยู่หนูได้บอกมา โอเคค่ะ สาวอุดรแซ่บหลายข้าวอยากกินอีกนี่ แต่ว่าไปออกกำลังกายมาแต่ปั่นอยากกินไปหลายปั่นค่ะ บ่อยากกินข้าวเหนียวหลายก่อนนอนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่เก่าค่ะมื้อนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย